สวัสดีครับ ก็ไม่ได้พบกันนานนะครับ ก็พอดีช่วงนี้ยุ่งๆ แล้วก็ออกมาเปิดร้าน ก็เลยไม่ค่อยได้อัดอัดคลิปรีวิวต่างๆ แต่ก็จะพยายามทยอยในส่วนของรีวิวสินค้าแล้วก็งานตู้ปลานะครับผม วันนี้เราจะมาดูรีวิวของตู้ชุดตู้เลี้ยงปลาสวยงามนะครับผม ที่เป็นชุดตู้โล่ง แล้วก็มีกองบนนี่นะครับ ชุดกองบน อ่าก็จะมาอัปเดตในส่วนของปี สองพันยี่สิบ นะครับว่า ชุดกองบนของทางร้านเราจะเป็นลักษณะยังไงนะครับผม ก็ตู้ที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ยาว สามสิบหก นิ้ว กว้าง สิบแปด นิ้ว แล้วก็สูง สิบแปด นิ้วนะครับผม ในส่วนของชุดตู้ใบนี้ลูกค้าสั่งเป็นพื้นสีดำนะครับ พื้นดำเพื่อใช้ขับสีปลา แล้วก็ด้านหลังจริงๆเป็นสีดำนะครับ เป็นสีชา ภาษาบ้านทั่วไปก็จะเรียกสีดำครับ แต่ช่างก็จะเป็นกระจกสีชานะครับผม ด้านหน้าและด้านข้างก็เป็นกระจกใสทั่วไปเลยนะครับผม ลูกค้าต้องการเจาะรูเพื่อระบายน้ำทิ้งนะครับ ก็ให้เจาะด้านขวานะครับสำหรับรูขนาดรูเราจะใช้เป็นสี่หุ่นนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างง่ายในการหาอุปกรณ์ต่อและราคายังไม่แพงมากนะครับ ต่อมาเรามาดูชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊มตัวนี้ของผมสำหรับตู้สามหกจะเป็นโซโบหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ก็ให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ถ้าชอบพ่นน้ำก็สามารถเปิดในตัวนี้ได้นะครับ สามารถให้ออกสองทางได้ข้อต่อไม่เป็นข้อแปลงนะครับสิบหกมิลมายี่สิบมิลนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาที่กองบน ก็ตอนนี้เจาะเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ที่ปกติเราจะเป็นห้อยเกาะขอบนะครับ แต่มันค่อนข้างไม่แข็งแรง มันหลุดไปหลุดมาได้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเจาะนะครับ น้ำก็จะออกมาทางนี้เลยนี่นะฮะ แล้วก็ช่องแรกก็จะเป็นใยแก้วครับ สามารถต่อเพิ่มได้ถ้าต้องการไม่ให้มันเสียงดังนะครับ หลังจากผ่านใยแก้วมานะครับ น้ำจะล้นมาช่องนี้รีดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตกมายังช่องกรองใหญ่ ในส่วนตรงนี้สามารถใส่พวกวัสดุกรองมีเดียกรองต่างๆได้ เช่นซีบาร์เซรามิกริงนะครับผม หรือมีเดียรวมหินภูเขาไฟต่างๆได้นะครับ เมื่อเราใส่ครบน้ำก็จะล้นมาช่อง ที่สามนะครับ ช่องที่สามช่องนี้ จะแนะนำใส่เป็น ไบโอบอลหรือว่าเป็นพวก ถ่านอัดนะครับผมพวกคาร์บอนแอคทีฟเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆล้นตกลงมาด้านล่าง ตัวนี้สำหรับตู้ สามสิบหก ทางร้านเราได้ใช้ รูขนาดประมาณนะครับหนึ่งนิ้ว นะครับ เพื่อที่ ให้มันระบายน้ำได้ทันนะครับผมก็ต่ำ นะครับผมก็ขนาดจะค่อนข้างใหญ่กว่าท่อน้ำเข้ามากนะครับ ไม่มีท่วม แต่ถ้าสมมุติลูกค้ากลัวท่วมหรือว่ายังไงปกติเราก็จะมีเจาะ ตัวกันน้ำล้นไว้ให้เหมือนกันนะครับ แต่จากการคำนวณของร้านแล้วก็ไม่มีปัญหาในส่วนนี้ ก็เลยปล่อยเลยนะครับผม คราวนี้ก็จะเป็นตู้ ชุดตู้ สามสิบหก นิ้วกองบนพร้อมกองบนนะครับคร่าวๆสำหรับร้านเราในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับผม ก็ถ้าลูกค้า ท่านใดสนใจหรือ หลายๆท่านสนใจสามารถ นำไป ให้ช่าง ในพื้นที่ของท่าน ออกแบบหรือว่าทำตามได้นะครับผมไม่ได้หวงเราสามารถแบ่งกันได้เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านมาจากต่างจังหวัดต้องการ งานของเราแต่เราไม่สามารถจัดส่งให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เรา นะครับผมก็ แต่ก็ยังมีลูกค้าหลายคนเข้ามาสอบถามในเรื่องของแบบ เราก็ได้แชร์แบบไว้ให้แล้วก็ ให้ไปสั่งกับทางช่างได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหา ในส่วนของ สั่งมาแล้วมันใช้งานไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอื่นๆตามมานะครับผมก็สำหรับทางร้านเรา ก็จะใช้รูปแบบนี้ นะครับเป็นรูปแบบล่าสุดแล้วก็อาจจะมีการอัพ ขึ้นมาอีกได้ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวชุดตู้ปลา พร้อมกรองบนนะครับสามสิบหกนิ้วไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจ อยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาในเพจ JYJ Crayfish Shop ได้นะครับหรือว่า เข้า ทักในคอมเมนต์ของช่อง YouTube ไว้ได้เลยนะครับผมบางทีอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ ค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมอาจจะไม่สามารถรันน้ำโชว์ได้นะครับเนื่องจากเป็นงานลูกค้าแล้วก็ส่วนใหญ่จะ นัดลูกค้ามารับเลยก็เลยยังไม่ได้ ว่างรันโชว์ เดี๋ยวยังไงปกติลูกค้าบางคนก็จะส่งรีวิวมาให้ดูอาจจะมีการอัปเดตในเพจ ก็ฝากเข้าไปชมในเพจได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ สละเวลาเข้ามาชมดูนะครับ ในส่วนของสินค้าต่างๆนะครับถ้า สนใจไม่ว่าจะเป็นพวกชุดข้อต่อชุดข้อแปลงหรือว่าแหวนยางรองนะครับ ตัวนี้นะครับ แหวนยางรองท่อนะครับ ดอกเจาะท่อนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจได้เลยนะครับ ทางเรามี support ไว้อยู่ เผื่อท่าน จะได้ง่ายสะดวกไม่ต้องไปตามหาให้ยุ่งยากนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณมากๆครับ